ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel พี่น้องมือนี้มาเบิงบ้านสวนนิลุยปาดบ้างเพิ่นแหมขึ้นเสาละแหมก็เฮ็ดต้นเนาะฉันบอกนางเฮ็ดนางก็บ่เฮ็ดนางจะเป็นอย่างอื่น ให้เขาเอาแบบต่อมาเลยล่ะเป็นเฉลียงออกมาแบบยีนี่เลยมันแล้วโลด
ว่าเดินนั่งเล่น
เออ
ต้องเฮ็ดต่างหาก
มาบ้านสวนนิลุยพี่น้องปาดย่างปลาหมึก
ปลาดุกค่ะ
นึกเอา
เอานึกเอา
เออเพราะว่าเมื่อกี้เป็นปลาหมึกปลาดุกพี่น้องปลาดคฤหาสน์นี่ลุยเซ็ตเมื่อไหร่เนี่ยเขามาคฤหาสน์นี่ลุยอะ
หกเดือนพฤษภาพฤษภา
เจี๊ย
เต้นหมอลำพฤษภา
แต่ว่าเร็วอยู่เด้เจ้าเฮ็ดเร็วอยู่เด้
เร็วแล้วเนาะขึ้นจังซี่ราคาเดียวแล้วเด้นี่
ชั้นเดียว
ของเธอบ่ทันได้แอมเพราะว่าของเธอเฮ็ดสองชั้นเขากำลังสิต่อเสาแม่นบ่
คือต้องโค้งมันแล้วก่อนเนี่ยสิ อันนี้คือมันแล้วหลังไอ้โค้งเธอนะ
แม่น
เขาเดี๋ยวก็ได้อยู่แล้วพี่น้องคฤหาสน์คุณนิรุยชาแนล
ขี่รถอันนั้นไปหัวบักทั่ว
ถ้าจะไปใส่ไปเบิ่งอันไม่ใช่ไม่พัชรีบ่
ไปคืนครับผู้ใหญ่บ้าน
ขึ้นใส่โอ้ยบ่เมื่อบานเลยเนาะอันแขกรับเชิญนี่บ่เมื่อบานเลย
สิอยู่นี่แล้วเพิ่นยกเฮียนหลังนี่ให้พะนะ
<laughs>
น้ำน้ำกินหลายเลยเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บอกกลับบ้านกลับซองเลยมารับเชิญล่ะ
บออยู่กับอยู่ประจำแสงทองฟินแลนด์แล้วจ้ะ
ตายแล้ว สิบ่ได้ไปยายมันอยู่พี่บ่พักปะยังไงนะ
แมน ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ผู้ไหนอีก
ไปใส่หมอง
สักอีกครั้งหนึ่ง
ใส่ใจได้แค่มองจ้า
ใส่หมองได้ทั้งปลา
ไปเบิ่งกันน่ะ
เอาขี่เรือติเมื่อกี้นี่
อีกครั้งหนึงอยู่สะพี่
ขี่เรือนั่น
มึงไปพอดรักกันสองคนในเรือ
ก้อยบอก
เอ้ยตกน้ำเกือบตกน้ำ
นู่นเด้
ให้สิก้อยนี่เจ้าสิก้อยติ
โอ้ทางนึงแม่ต้อมกำลัง
เบาต่อม
โอ้ยเห็นแล้วเห็นว่าเพียง
คั่ว
อีกครั้งอยู่ใส่เหรอ
มวนกรุ๊ปพี่น้อง
ครั้งหนึ่งไม่ใส่ลูก
เพื่อนมารับชื่อมาขึ้นนี่เพื่อนบอกกลับบ้าน
เอาไปไหนแม่เอาไปไหนแม่
นี่ดิบ้านนี้ลุย โครงการเพื่อนนะเห็นบ่โครงการบ้านนี้ลุย
โอ้ยลงพายเรือน้ำเพิ่น
ไงอยู่เด้อเห็นออกมาหรอไงอยู่เด้อ
นึกว่าหลังเป็นแต่
อยู่สองพ่อเมียหนึ่งเฮ็ดยังไงแท้
ขี้ขาดกวดอยู่ด้วยเนาะ
เออบ้านนี้ลุยบ้านนี้ลุยนี่เด้ให้นั่งเอาแบบนี้เธอนี่มองนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยมองนี่ให้เป็นกระจกเราออกไปเลยอุ้ยแบบสวยเลยล่ะ
เออเป็นกระจกหมองนี้เนาะ
ให้บ้านเธอมา
บ่เอาบ่บ่ต้องเสริมก็ได้ไปสร้างต่างหากมาเสริมเองนะเป็นเสริมเป็นอันนั้นใหม่แต่ว่าให้เฮ็ดเป็นกระจก <clears throat> แล้วก็จะเฮ็ดมันทางอย่างย่างลงไปได้อันบันไดได้สอง
โครงการนี้นะถ้าถ้าถ้ามีอะไรต่อเติมบ้านเขาที่ที่ชนผนังบ้านเขาน่ะถ้าเป็นช่างอื่นน่ะเขาไม่รับประกันเขาหมดประกันทันทีต้องเป็นช่างของเขาหมายถึงว่าถ้าต่อพื้นออกไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดต่อหลังคาน่ะ
บ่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 ได้ต่อหมายถึงว่ามันเป็นระเบียงแบบนี้เอาใหม่แบบนั้นไม่ได้เป็นระเบียงย่างนะ
อืม อืมเงียงขนาดมันลาดเงียงขนาดนั้น
ไป
ที่ไปใช้ไปน้ำเนี่ยรถพี่ไว้อยู่ดอก โอ้ย
พยาบาลพยาบาลจะมาคืนนี้
เออฉันจะคือข้างนั้นหรอก โอ้ยตายตายชีวิต
ก็เลยบอกกลับพี่น้องเลย
ก็เลยอยู่นี่น้ำเพลินพี่น้อง
ไปได้บ่เฮา
ทำแต่บัญชี
ไปได้บ่
ไปได้บ่หรอ บี เอ็ม บ่เด้อ บี เอ็ม เด้อ
ได้ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยบ่ได้จ้าบ่ได้
บ่ได้แม่นบ่
หักไปพุ่นนะหักไปพุ่นนะ
ได้
หักขวาออกขวา
ฮะไปขวาจัง
ได้ได้ไป ห่วงอยู่เด้ ห่วงรถ
เพราะเป็นอย่างดอกเดี๋ยวคนนั่งเขาสิออกซอยอยู่
โอ้ เจ้าบาดเถาะ
พี่น้อง โอ้ไม่อยู่แบบนี้มันกะคักแล้วเนาะ
หวายไม่บ่ขัน
ช่ำนี้แล้ว
โอ้ยตายมาลำซิ่ง
มีสุอย่าง
คุณน่ะแพ้ภาพไปก่อนเหรอพี่น้องไปเก็บบักทั่วก่อนเหรอ
บรรยากาศดีคัก
โอ้ยเบิ่งเบิ่งมาไป
จังมา
ก็ได้อยู่เนาะ
ถ้านายเจ้าเบื่ออะไรจะกลับไปหาอยู่ทงหน้าตัว
นี่ดี
ขายไปอยู่ทงหน้า อยากสะอยากป้งเป้งกับป้งเป้งรถ
เดี๋ยวคงเป็นกันนะ
อ๋อไม่ยังละบัดนี้
โอ้ยไม่อยาก
ไม่ยังบัดนี้โอ้ชิดขวา ชิดขวาสุดฤทธิ์หมากะเลียนน้ำสุดฤทธิ์พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเบิ่งทุกข่อยก็เลย ไม่บางทีก็เลยบอกกลับมารับเชิญ แพรวพราวแสงทองฟินแลนด์
บักทั่วคืองามให้มันคักเนี่ย
เอาบักเทือบักทั่วอย่างก็เปลี่ยนกันสั่น
เอาเอาจากที่เลย บักทั่วอย่างไร บักทั่วแค่บ่
คนขาดีค่ะคนขาอันคนขาอันปกตินั่งคนขาบดีนะอับบัดนี้
ทั่วปี เออเริ่มเอา
แล้วปล่อย
งงบ่
กินเขาแล้ว
งัว งัวมากินบักทั่วเบิด
บักทั่วอย่างมันมามา มาหลอดแท้บักทั่วอย่างมันหลอดแท้
บักทั่วปีตะกี้หน่วยบักงามหนึ่งแล้วปล่อยงัวเห็นบ่ทางในงัวเล่มกินเบิด
ทั่วแค่
งัวจะควางบ่นี่
ฮะ
งัวจะควางกินบ่
งัวจะของนี่แหละแล้วปล่อยเขา
ทั่วแขกทั่วแขก
แพ้วผ้าคือบ่ถุงมาใส่ในอีหลาเอ้ย
นั่นเอา
มาเก็บบักทั่วนั่นน่ะ
ตำเอาเพราะเด็ดต้ม
มันบ่หลายปานนั้นแหม่
โอ้เพราะเด็ดตำ เพราะเด็ดตำ
แล้วเบิ่งพวกกินไม่ได้พูดน้อยๆฉันล่ะมันอิ่มบ่
เอาบักฮุงไปน้ำก็ได้
เออ
ไปจอดแล้วบักฮวงอยู่หันบักฮวงสุกก็ไม่เห็นอยู่บังหัน
แม่น ป้าพี่น้องชิเก้นเอาไก่หยอกป่ะนี่ ฮะนี่ลุยไก่เธอก็ออกได้
เออมันปล่อยมันเนี่ยมันแรกมันแกะเข้าไป
เตี้ย
มันไข่แล้วเนี่ยมันเศร้ามันก็ปล่อยมัน
คือประกาศนี่
ฮะ
คือประกาศไก่นี่
เออ
อุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เอ้ยโน โนห้ามกัดไก่ลูก บ้านสวนนี้ลุย ตามบักทัว อัปเดตความเคลื่อนไหวบ้านนี้ลุยโอ้พี่น้อง ปังปุริเยปังปุริเยนี่ลุยชาแนลนี่
บักทั่วมาได้หน่อย
เห็นกันมาตั้งแต่สมัย เป็นเต้น
มามาไปจอดแล้วบักฮวงเข้าปะ
ไม่ได้หยังซ้ำติบัดนี้
ปวดท้อง
ฮะ ยวงสีแล้ว
โอ้ยจะออกมาเรียนบอก
โอ้ย น่าจะประมาณหกเดือนพี่น้องสร้างหกเดือนก็จะเสร็จแล้วนะ อันนี้ทางขึ้นหน้าบ้านแล้วเนี่ย โอ้ยไปถ่ายเอาอันนาราก่อนไม่เห็นหน้านาราโดน
โอ้ยบอกคือแล้ว
หน้าผากคือกวางกอกอแถวลูกพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> คนคนมีคนอันนั้นเนาะคนปังเนาะหน้าผากกว้างออกกว้างออกเว้ย
เอ้ยบ่สึกคือกันนะ
เป็นยังไงซูมือนี่คือเป็นหน้าเห็นตาโดนแล้ว
ผมก็เฮ็ดนำไอ้ปู่เฮ็ดนำปู่ครับ
ดูอยู่ติดตามอยู่
ครับเฮ็ดนำปู่นั่นล่ะก็ยาก
เป็นไงบ้างคุณปู่นะ
เพิ่นก็ไคแหน่แล้วครับไคแหน่แล้ว
อันนี้เขาเขาเห็นยังไงเนี่ย
ไคแหน่แล้ว ไอ้
อืม
ก็เมื่อกี้ก็ใส่
โซเลกัน
เมื่อเมื่อกี้ก็ใส่อันนั้นล่ะใส่อันหม้องให้เพิ่นกำลังเปลี่ยนชุดเป็นหยังสิไปเฮ็ดครัวไปปลา
อืม
เออนี่เดี๋ยวกูสิขั้วปลา
อืม ใช้มาขึ้นแขกน่าใช้มาขึ้นอ่ะ
ฮะแข่งก็ได้นี่
อ้างเอากิด
โอ้ เด็กหน่อยเด็กเล็ก เคพี่น้องเดี๋ยวห้องกับสิมากินเด้อมาแรงเด้อ ตำบักทั่ว ปิ้งปลาดุกว่าสัน เป็นอะไรแซ่บเนาะ
ปลาตะเพียนกลับมาให้อยู่ว่าพวกก็กินแล้ว
พิทบูสุด สุดน่ารัก
ไปลูกไป
พิทบูสุดน่ารัก น้องพิทบูสามศพ
สอง
สอง
ตัว
ยังสองไก่บ่
ไก่สอง มันสิใหม่ก่อนไฟ
เอาไว้นั้นใหม่หรอบัดนั้น เอาออกล้วน
บ่มันบ่ได้สุกอันนั้นก็พลิกฟ้าพลิกออกพลิกออก
ถูกไป
ไฟแห้ง
ไฟแห้ง เอาออกมาขอบขอบโอ๊ยจนมา
บ่แม่นมันใหม่อันนี้
มันใหม่แล้ว มีป่าอยู่บ่นี่
นี่เด้ได้ปลาดุกตัวนี้
อย่าไป อย่าไปเอาปลานั่นเด้ออันปลาที่สมๆป่ะน่ะ
มันมากินดอกปลาสีส้ม
เปิดไฟเนี่ย
ได้ได้จากหมองนี้แล้วสามตัว
บรรยากาศ เดี๋ยวคืนนี้เราแจกทองใช่ไหมนี่ลุย แจกที่นี่
เราจากคืนนี้เหรอ
แมนจ้าจะมาแจกอันนี้ล่ะพนักงานนำแหละ เหตุออกมาโลระเบียงกัน เห็นด้วยอยู่ เหี่ยวมากกับได้นั่งตื่นมากกับได้นั่งชมบรรยากาศ ย่างเห็นมันลวงหากันพุ่น
ปลาอยู่พี่ปลาอยู่พี่อีแม่เหยียบมาเบิดล่ะ
พี่พี่พี่ แม่กลัวแล้ว โอ้แต่ว่า
แล้วก็ได้คั่วแล้วเหยียบสีเผามาเอาไปเฮ็ดโลดนี่ เออมาเอา
นาลาได้ได้ได้จังเดือนกับไป อยากไปเที่ยวหาตอนนี้มันกำลังหลายไงความหมายอ่ะ
โอ้ยมันกันทางนี้คือออกแบบยากจังสิวะ ตอนนี้เมืองตอนนี้เมืองไทยอ่ะ มาดอกที่จะของไปข้างนอกกันเลย
ปลาอะไรนี่
ปลาตะเพียน
กลางไหนบ่ สุดฤทธิ์
ก็เยอะอยู่เด้ หลายกว่าปลานี่อยู่
ยวนซานผุดด้วยกันพี่ตาป่านี่แหละ
มันต้องก้อย
ปลานิ่นกับมีเดียอยู่หัน
มันต้องก้อย
อันอยู่บ้านข่อยนั่น
แม่นกับ
มันคือมีมันคือมี
เอาก็ไปปล่อยมือนั่นดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปชุ่มหนึ่งก่อน
โอเคพี่น้องไว้เจอกัน อี พี ต่อไป อี พี นี้เอาไว้สนิทสักวันด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ